EzForm เพื่องานวิจัยทางคลินิกนี่นะครับ นอกเหนือจากที่ทำเป็นฟอร์มขึ้นมา แล้วก็ใช้ประโยชน์ในแง่ของเมนูที่มีแล้วคือ Easy Entry แล้วก็ View Custom Table ที่ให้เห็นข้อมูล จากหลายฟอร์มแล้วเนี่ย ยังมี รูปแบบการนำไปใช้ประโยชน์ที่จะสะดวกขึ้นกว่านี้นะครับ คือ อันที่หนึ่ง ไปใช้ร่วมกับ EzModule ที่เป็น Electronic Medical Record โดยให้การ การให้การรักษาพยาบาลตามปกติเนี่ย นอกเหนือจากที่ให้การบริการจะมีแท็บ คือเราทำแท็บขึ้นเป็นเป็น Research อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะได้ฟอร์มที่เราจะกำหนดว่าเป็นกลุ่ม Research เนี่ยมาโผล่ แล้วพอ พอเรา enroll ผู้ป่วยคนนี้เข้าสู่ระบบ ก็จะเกิดลิงก์ขึ้นมาที่จะคลิกลิงก์แล้วไปที่ โมดูลของ ของโครงการวิจัย เพราะนั้นเรากำลังจะพูดถึงโมดูลสองโมดูลนะครับ ที่จะทำขึ้นมาก็คือ หนึ่ง โมดูลที่รวบรวมเอา ทั้ง ห้า ฟอร์ม สี่ ฟอร์มนี้อยู่ด้วยกันนะครับ นี่เรียกว่าโมดูลวิจัย แล้วก็แทรกเอาฟอร์มที่เป็นฟอร์มตั้งต้นเนี่ยนะครับ ไปอยู่ใน Electronic Medical Record ของโรงพยาบาล ฟอร์มตั้งต้นเนี่ยบางทีเราเรียกว่า participant log นะครับ คือมีข้อมูลที่เป็นความลับและเก็บในโรงพยาบาล ส่วนอีก สาม ฟอร์มที่เหลือเราเรียกว่า ซี อาร์ เอฟ ก็สำหรับคนที่ไม่ใช่ ผู้ให้บริการเนี่ยนะครับ สามารถเข้าทำงานได้โดยที่ไม่ล่วงรู้ว่าเป็นใครได้ด้วยนะครับ นอกจากคนที่ได้รับสิทธิ์นะครับ อันนี้ก็จะมีขั้นตอนการทำแบบนี้นะครับ ขั้นที่หนึ่ง ฟอร์มซึ่งเรียกได้ว่าเป็น participant log หรือฟอร์มตั้งต้นเนี่ยนะครับ ต้องเซต ให้ หนึ่งละมีการเชื่อมโดย joiner นะครับ joiner ไปที่ person นะครับ เพื่อให้ได้ชื่อสกุลมา แล้วก็ สอง ใน setting จัด category เป็น research แล้วก็ จัด display สั้นๆนะครับ ก็คือเนี่ยเขายินยอมไหม consented Display inline เพื่อให้มันกระชับนะครับ อยู่ใน inline กับชื่อฟอร์ม แล้วก็มีตัว template ตรงนี้เป็นการใส่ button นะครับ button class นี้ แล้วก็โยงไปที่ easy easy module ที่เราจะสร้างขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะเอา ไอ ดี ที่ได้จากการสร้างโมดูล ซึ่งเป็นลำดับต่อไปนี้นะครับ มาใส่ที่นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่บอกว่าชื่อชื่อ button นี้ชื่ออะไร แล้วก็เอาค่าไหนมาแสดงนะครับ ก็คือค่าค่า consent นี่แหละ มาแสดง เนี่ยครับ เซตตรงนี้สำหรับไฟล์ไฟล์แรก ที่ไฟล์ต่อไป ขอแค่ให้ให้มาผูกโยงกับไฟล์ join นะครับ join มาไฟล์ log เนี่ย ไฟล์ตั้งต้นเนี่ย ก็พอนะครับ ยกเว้นไฟล์ฟอร์มไหนนะครับ ที่ไม่ได้มีส่วนที่โยงไปที่ fam person ให้เรามาใส่เป็นเป็น hidden field นะครับ ที่ reference ไปที่ fam person การ reference ก็คือก็คืออชื่อ field ประเภท reference ไปที่ person นี่นะครับ อาจจะเอาชื่อก็ได้ อะไรก็ได้นะครับ ขอให้ขอให้เป็นการส่งสัญญาณว่าฟอร์มเนี้ยมันเชื่อมโยงกับ person ด้วยนะนะครับ แล้วก็ hidden ไว้เพราะเราไม่ได้ใช้นะครับคนอื่นก็ไม่ได้ใช้ ฟอร์มที่เหลือก็ทำแบบเดียวกันหมดนะครับ ส่วนเรื่องของของการจัดกลุ่มนี้ไม่ต้องนะครับ ที่ setting เนี่ยไม่ต้องไป research อีกนะครับผมผมเอาที่ example ไว้เฉยๆ อันนี้ก็เพื่อเพื่อให้รู้เฉยๆ ไม่มีอะไรนะครับ นอกนั้นก็ไม่ไปแตะอะไรเลยนะครับ ฟอร์มอื่นๆ ตั้งแต่ที่นอกเหนือจาก participant log นี้นะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไร นอกเหนือจากที่ที่พูดนะครับ คราวนี้ผมทำเสร็จหมดแล้ว จะมาโยงไปที่โมดูลก็คลิก easy module แล้วก็สร้างเลยครับ สร้างดุ้นๆเลยไม่ได้โคลนจากไหน เอาไอคอนมาใส่ ยกตัวอย่าง ใส่ชื่อโปรเจกต์ไป เราก็จะได้ตัวโมดูลเปล่าๆขึ้นมานะครับ พอคลิกเข้าไปเนี่ยมันจะมี setting รองรับไว้เรียบร้อยแล้ว เราไม่อยากเอาพวกอย่างนี้ เราก็เอาออกได้นะครับ คลิกตรงนี้ปุ๊บ เราก็มาคลิกที่โมดูล setting เราก็ไม่เอาหรอก main menu ก็ไม่เอาแท็บ ลองดูหน้าตาครับ มันเป็นแบบนี้ ก็ควรค่าให้เป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ add record ได้เวลาผู้ป่วยมานะครับ ซึ่งไม่ใช่มาตามการรักษาตามปกติ อาจจะเป็นการมาติดตามของโครงการวิจัยก็ได้อย่างเงี้ยครับ เราก็ได้ใส่คราวนี้เราก็ เพิ่ม ใส่ฟอร์มนะครับ ฟอร์มที่เรียกว่าเป็นฟอร์มตั้งต้นอยู่ที่นี่นะครับ Module Setting ซึ่งมันก็คือฟอร์ม Research ศูนย์ศูนย์ นะฟอร์ม Research ศูนย์ศูนย์ เข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะ activate เอา เอา parent form ซึ่งก็คือ person นี้นะครับมา อันนี้ก็ สามารถที่จะใช้ข้อมูลจากตรงนี้นะครับ ไป display ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพวกโครงการวิจัยเนี่ย ไอ้เป็นเป็นโครงการเป็นคลินิกให้การบริการเนี่ยเขาก็จะจะโชว์ชื่อสกุลเลย นะครับ ขึ้นมาโชว์ field แต่คราวนี้เมื่อ ผมจะเอา ฟอร์ม ศูนย์ศูนย์ เข้ามาที่นี่นะครับ จริงๆ ฟอร์ม ศูนย์ศูนย์ นี้จะจะบันทึกที่นั่นแล้วนะครับ ที่ ที่ Electronic Medical Record ในในคลินิก แต่ว่าเอามาที่นี่เพื่อการอ้างอิงเฉยๆนะครับ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นเรียก ไอ ซี เอฟ ก็ได้นะครับ Informed Consent Form เมื่อมาใส่ที่นี่ เราก็จะเลือก field ที่เป็น ตัวที่รู้ว่าเป็นใครนะครับ ตอนที่มีอยู่ สี่ รายละที่อยู่ในโปรเจกต์นะครับ ข้อมูลที่มี มีอยู่ก่อนแล้วนะครับ ที่เราทดลอง อผมก็จะโชว์ field ขึ้นมาเพื่อให้รู้ว่าเป็นเป็นใคร ถ้าเอาชื่อสกุลจาก person เนี่ยมันก็จะ เปิดเผยเกินไปสำหรับงานวิจัยนะครับ เราก็จะเลื่อนลงมาเอาฟอร์มตั้งต้นนะครับ ซึ่งก็คือ research ศูนย์ศูนย์เนี่ยแสดงแค่ initial กับ ไอ ดี นะครับผมเอา ไอ ดี ขึ้นก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น พี ไอ ดี อย่างเงี้ยครับ สัก แคบๆ พี ไอ ดี ขึ้นมา แล้วก็ initial ตัวเลขตัวเลขชื่อย่อ สี่ ตัวศูนย์นะครับ initial ชื่อย่อ ก็เป็น initial สองคอลัมน์เนี่ยจะเห็นเลยว่า รหัสอะไร แล้วก็ชื่อผู้ป่วย ชื่อย่อนะครับ ชื่อย่อ ในงานวิจัยก็จะกำกับไปแบบนี้นะครับ เพื่อให้เป็นไปตาม ไอ ซี เอช จี ซี พี คือ Clinical Practice นะครับ แล้ว ฟอร์มต่อไปก็จะเป็นฟอร์ม Research ศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็น Screening ฟอร์ม Screening Research ศูนย์หนึ่ง เมื่อมันเป็น Screening Form แล้วก็ใส่ชื่อตัวนี้ซะ ให้มันสื่อนะครับ Create แล้วก็ได้ screening form มา ถัดไปก็ baseline ใช่ไหม baseline นี่ศูนย์ สองนะครับ ก็ใส่หัวไปให้มันสื่อเลยนะครับ baseline แล้วก็สุดท้ายก็คือ follow up ศูนย์สาม follow up เป็น form follow up form เปลี่ยนลำดับได้นะครับ ลำดับคอลัมน์ ตอนนี้ก็คือตามนี้เลย อันนี้ก็จะช่วยให้เราถ้าเป็น cohort นะครับ เราก็จะตามคนไข้ได้เลยว่าโอเค อันนี้ได้ข้อมูลแล้วครบไม่ต้องกรอกอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เพราะจบก็ได้มีบวกขึ้น อันนี้ยังสองรายแรกนี้ยังไม่มีข้อมูลนี้ พอคลิกปุ๊บมันก็จะดึงฟอร์มขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกรอก พอกรอกเสร็จเนี่ยนะครับ สีเขียวก็จะหายไปถ้าเป็น one to one หมายถึงว่าได้หนึ่ง record เหลือแค่คนนี้อย่างเงี้ยครับ มันก็จะตามให้เราตามได้ว่าเข้ามาวันนี้เขาจะต้องทำอะไรขาดอะไรนะครับพวกที่เป็น one record one person one record นี่ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าถ้าหากว่า one person many record เนี่ย ต่อให้มีแล้วอย่างไรเนี่ยนะครับ มีตั้งสอง record คลิกดูก็จะเห็นสอง record นั้นนะครับ คือเข้ามา follow up สองครั้ง ก็สามารถที่จะบวกเพิ่มได้อีก อันนี้ก็จะเป็นไปตามโปรโตคอลแล้วแต่จะจะจะเซตไว้ยังไงนะครับรายรายที่ศูนย์หนึ่งเนี่ย เพิ่มอีกอันหนึ่งเป็น สมมตินะครับ เพิ่มไป ก็เป็นสามละนี่เป็นต้นนะครับ ก็จะเพียงแต่มาดูตรงนี้ว่ามาแล้วกี่ครั้ง คือบางทีมันมันมันแล้วแต่งานวิจัยแล้วแต่คนไข้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะทำให้การจัดการฟอร์มอยู่ในรูปของ grid ที่เห็นว่าตอนนี้คนไข้รายไหน complete อะไรไปแล้วเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะจัดสิทธิ์ จัดสิทธิ์นะครับ คือ form sharing เนี่ย ให้ใครเห็นได้บ้างอย่างเงี้ยครับ ให้ใครเห็นได้บ้าง คนนั้นล็อกอินเข้ามา คนนั้นเท่านั้นที่จะเห็นโมดูลนี้ที่จะคลิกเข้าไปทำงานนะครับ พวกนี้ก็จะช่วยในการทำงานอย่างเป็นระบบที่มีฟอร์มเข้ามาร้อยเรียงแบบนี้นะครับ